ไปแม่ลงเกี่ยวข้าวนะวะ
ทำยังไงใช่นะ บัดใหญ่นี่ โอ้ย บ่หาบอกแล้วนะเนาะ
เมื่อยบ่
เขาจะน่ากะจักเมื่อยบ่ลูก
เอ๊ะ เกี่ยวข้าวเมื่อยบ่ ไปช่างเมื่อยยังบ่ได้ลองเกี่ยวเบิ่งซ้ำ บ่ชอบ ป้าโต
บ้านหัวซักก็หันได้บ่
ปากคือแดงแท้
ดูดบล็อกนี่
บ่
มันเข้าประตูได้วะ
สบายดีเด้อป้าลุง
หลังเล่มหนา น้องวาสนา
ยินดีต้อนรับกับจุ๊บป้าจ่อยเด้อ ไป ใส่เบิ่งหา หันหน้ามาให้แม่เบิ่งแหน่ คืองามแท้ คืองามแท้ อ้าโต ทุจ้ากันลูก ทุจ้ากัน บาดเอ้ย สบายดี มา ไผทาสติกให้ ไผทาสติกให้ ตาสั้นเดียวไปทา ตาสั้นเดียวไปทาราสีน่ะ โอ้ย
ฮะ
ใช้งูนะ อู้ ซบเลือด ซบเลือด ปาดเลือดออกว่ะ
นี่งูทั้งเทิงหัวว่ะทีนี้
อ่ะ สั้น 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 สิเด้อ ไปล้างห้องแม่เด้อ แม่จังเดียวมึงเด้อ สั้นสิเด้อ แล้วก็ฮ้องบาดนี้ แม่จัง เออ
เพิ่นทางลูกให้แม่จอยบ้านนั่นตั้งไหนลูก
บ่
แจ๊ะแจ๊ะอยู่เลย ของเวนาน เอาเมื่อยบ่นาง
เอาเมื่อยละ แทะแทะ
ไม่ตู้ลืมบอก ได้สายคอเนี่ยนะ กระโหลกต้องมาสายคอ สายคอเลย
บาดสิอยู่นำไผ บาดสิอยู่นำผู้ตู้บ่ หรือเรื่องนำแม่ตู้
ว่าสิอยู่นำไผ ว่าเลือกไป
ว่าเลือกเลยสิ
บาดอยู่นำไผบาด
ว่าอยู่กับเอ้ยนา
อยู่เอ้ยนาว่า
เอาว่าเพื่อนวิว เอา ปบแล้วปบอีกดีนะ
ปบไหน
ตัวย่านเนาะ เราเคยตีตัวบ่ เคยบ่
เคยตีใช่ไหม ย่านนะ ถามเนี่ย เตะน้ำใส่รถได้ มันได้มัน โอ้ มันหลายแท้นี่ ดู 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 มันถึงหัวขึ้นนะ
ถึงหัว <laughs> นึกซื้อเล็กเผิงออกเองแนว อี กินข้าวพี่น้องเนาะ มีแต่ปลากับปลา เบื่อละบาดนี้
โอ้ย หากกินแล้วปลากันเลย
ชมว่าอันจงเอาเสบียงแม่นกินเกี่ยวข้าวอะ มีแต่ปลา
หนักมึงบ่ได้เห็นว่าพวกปากไง เพิ่งเป่าซึ่งกระสอบตากระได้ ໃຫ້ມາກິນເທົ່ານັ້ນບໍ່ຢາກ ເບິ່ງ
ໃຫ້ມັນຫຍັງ
ວ່າມັນເປັນຜີປຸ້ຍ.
ຕົກໄອ້ລູກ ຕົກໄດ້ ມາພີ້ ມາພີ້ ມາພີ້.
ນ້ຳມະຮຸ່ງນະ.
ຫວານຢູ່ໄດ້ ໄມ່ໜ້າ ແຕ່ມັນຫາກຢາກອອກຈາງໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບ່າວເຫັນເອັມຮ້ອຍບໍ່ນະ? ຄືບ່າວເອັມຮ້ອຍໃຫ້ອ້າຍແດ່ຄ່ະ.
ມັນແຫ້ງ ຈັກໜ້ອຍກໍມັດ ດຽວຈັກໜ້ອຍກໍມັດ.
ວ່າມາຫານາຢູ່
ພຽງ
ມາຫານາຢູ່ ດີຕົວໜຶ່ງ.
ໃສ ໃຜຄືຂີ້ດື້ແທ້ນີ້ບໍ່? ຫຶ ຫຶ ບໍ່ລະ
ຈັບໂງດ
ຮະ ໃຊ້ຖ່າຍຮູບໃຫ້ແມ່ນະ ຖ່າຍຮູບໃຫ້ແມ່ນອະໄລ ແຊະບໍ່ ບອກວ່າ
ແຊະ ແຊະຢູ່ນະ.
ອຸ້ຍ ວັດໄຂ້ໃຫ້ນາ ວັດໄຂ້ໃຫ້ນາດູ ເທົ່າໃດນາ ໄດ້ເທົ່າໃດ? ເປີດແອບໍ່?
ເປີດແອ ມຶງແນ່ເພິ່ນເປີດແອເດີ ນ້ອງວ່າເປີດແອ
ເປີດແອໃຫ້ລະບ່າວເດ້ ເປີດແອໃຫ້ລະບ່າວແດ່.
ເປີດແອ
ໃຊ່ ໃຊ່ບໍ່?
ເດ້ນະ
ຄືກັນໃດຄັບ.
ໂອ້ ຕ້ອງ ຕ້ອງ
ວ່າ ແມ່ ແມ່ລອງກ່ຽວເຂົ້ານະວ່າ
ມັນໃຫຍ່ໆ ຊະນາງ ບັດໃຫຍ່ນີ້ ໂອ້ຍ ບໍ່ຫາບອກແລ້ວນະເນາະ.
ເມື່ອຍບໍ່?
ຄົນໜ້າກະຈັກເມື່ອຍບໍ່ລູກ?
ເອີ ກ່ຽວເຂົ້າເມື່ອຍບໍ່? ໄປຊ່າງເມື່ອຍ ຍັງບໍ່ໄດ້ລອງກ່ຽວເບິ່ງຊ້ຳ. ບໍ່ຊອບ.
ໂອ້ ຫຼານມະຫາໄລນະເນາະ
ຫຼານມະຫາໄລເຫັນໄໝ?
ໄປແມ່ ລົງກ່ຽວເຂົ້ານຳຕູ້ພຸ້ນ ນອນຢູ່ຊ່າງ.
ມີຫ້ອງນັ່ງອັນ ຫົກໄອ້ດີດອ
ໄອ້ຫຼ້າຢູ່ນຳໃຜເຈ້?
ເຈົ້າຊິຢູ່ນຳໃຜຊະ? ບໍ່
ຢູ່ຕູ້ເຕ້ຍບໍ່ ຢູ່ຕູ້ຈອຍ.
ໂທບອກພໍ່ບຸນຄ່ະ ໂທບອກພໍ່ບຸນມາກ່ຽວເຂົ້າຢູ່. ພໍ່ບຸນເອີຍຄ່ະ ເມື່ອຍແລ້ວ ໂທຫາແມ່ບໍ່?
ແມ່ເອີຍ
ໂດຍ
ໄດ້ມັນໄປຈິງຊຸດນີ້ນະ.
ເອົາຂະໜົມມາສູ່ບ່າວກິນໄປ ນຳຖົງເອົາໄວ້ ໄປ ນຳຖົງແມ່ນີ້ໄດ້ ໄປໃຫ້ບ່າວເຕີມພະລັງກ່ອນໄປ.
ເອົາກິນເດ້ ກິນຫໍ່ໜຶ່ງແລ້ວ.
น่ะ เอาให้ไว้นะ นำแน่ลูก นำถุงแม่นะ มีบ่ ขนมมีอยู่บ่ เออ เอาแต่ขนม เอาไปสิเอาเงินออกมา อย่าดิ้นเงินแม่ลูก แม่ซื้อขนมนะฮะ เอาไปไว้ลุงเก่าลูก เงินเท่านั้นแล้ว เท่านั้นแล้ว เบิดเท่านั้นแล้วฮะ ไปไว้ซื้อขนมมื้ออื่นได้ เอาไว้ลูก เอาไว้ ลูกสิไปจ้างไผเกี่ยวข้าวนี่ บ่ มันบ่พอได้ส่ำนี้นะ 150,000 ผู้ใดเขาจ้างมื้อหนึ่งนะลูก เอาไว้ ไว้ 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 มาแม่ ไว้ มา มา ฮะ ฮะ ประตูอมเลย อมกุย เอ้ย บิวอมบ่
จนมีลายเห็ด
เจ้าคือดิ้นแนวนี้ลูก อย่าเฮ็ด
เป่าแต่น้ำนั่นน่ะ
บาดนี่ดื้อแท้ บาดนี่บ่ บาดดื้อแท้ ไม่สิเปิดแอร์ให้นี่ ไม่เปิดแอร์ให้ ตืด จืด จืด
โอ้ มันหนักแท้นี่ โอ้ย กูบ่ได้เฮ็ดหยังได้หนักซ้ำ
บัดไข่ เบิ่ง มันเพี้ยนเลย
ตัวน้อยๆ นะ
ไปสินอนตากแดดลูกละ
ยาวอะ ป้าบอกว่าสิตัดให้
บ่
ฮะ
เป็นยังนะ เป็นยังบัดนี้ เจ็บท้องบ่บัดนี้ ฮะ เป็นอะไร ลูกสิอยู่นำไผ เบิ่งแม่สิถาม แม่สิลงเกี่ยวข้าวเลยเด้อ ฮะ ฮะ บอกให้ประตูตด บ่เอา เราบ่ปวดสิให้เราตด บาดได้ตดดูหา บาดตดดู บาดตดดู อย่านั่งมอนดิ ก้นเป็นผีนะฮะ
ไปแล้ว กุนจะไปปีนไปเลย ไม่
เอาแม่ตูน
เฮียไม่รู้ทิศนะเฮือนน่ะ
จักเว้ายังบ่เข้าใจ
โอ้ เข้าใจเว้าภาษายังก็
ตกนะลูก ตกนะฮะ ตกนะฮะ ลงมา ลงมา ห่าน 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 แม่ว่าอยู่ช่วงไหนก็เจ็บ ลูกชาวเดียวช่วงไหนก็เจ็บโจ ใช้กระตุนอะทองเอาให้นะ ใช้บะเสียวมาอ้างเอ้ยนานะ ตัวหยัง ตัวกบได้ ตัวกบขี่ตีนรถได้ ตัวหยังนะ ฮะ ตัวหยัง ตัวกบขี่ตีนรถนะ
โอ้ย ก็อัปปาลาบัว
ฮะ มันนี่เอ้ยนาบ่นะ ตัวละก้า อันนั้นละบูดอะ อีหยังบ้า เว้าอยู่
โอ้ยก็อัปปาลาบัว
เอ้ยนาเปิดแอร์แล้ววะ มันดึงเอาแล้ววะ
โอ้ยก็อัปปาลาบัว
<laughs> เออ โตละ 100 เพิ่นได้แล้ววะ ดึงปุ๊ดโลด เพิ่นเห็น บ่ได้รอ <laughs> บ่ได้รอละ ดีละ อุ้ย มีไข่บ่ ลูกแข่งแดดจัก ฮะ ลูกเมื่อยบ่ ฮะ มาเป็นแท้ ใช้เอื้อยบิวไปใช้มื้อนี่ บ่ ว่าจัดการให้เอื้อยนาบ่ บ่ <laughs> จะปบเอื้อยบิวบ่ บ่
ยังย่านอยู่ ยังตามมาเถียงเขาอยู่ ยังย่านอยู่กะ
เราอยากมีเพื่อนเนาะ เราอยากมีเพื่อน เฮ้ย งัวมันกินข้าวหรือบ่นะ
เจ้าใครมา
วาสนาบอกอยู่ว่า
เออ นี่บ่ว่างัวกินข้าว งัวกินข้าวอยู่แล้ววะ โอ้ งัว
บอกว่างัวกินข้าว งัวกินข้าว ให้กับเสือเรา
บอกว่างัวกินข้าวติลูก ให้นะแม่ ผีมาไล่ไปไว้ มาสั่นมากระลงให้มันหนีไว้ บ่ เมื่อกี้นี่เฮาเห็นอยู่ผีใด แต่ว่าเฮาบ่เห็นบ่ อย่าว่าอีบ้ามันเห็นอยู่พุ่นบ่
เห็นอยู่ เห็นแต่เพิ่นน่ะ ที่ว่าตั้งผูกใส่เนาะ
ม่วงของใช่นะ หยอกวัดก็เอาผ้าคลุมหัวว่า หยอกว่าไง หยอกว่าไง
ไผสิหยอกเจ้านะ บ่ มันสีกว่ามันก็มัดบ่ได้แล้วอะ
ว่าดีแหละ ใจ
โอ้ย คือเป็นตาแพงแท้ คือเป็นตาแซงแท้ บ่ มาพี้เด้
แต่ว่าข้อยเฮ็ดอยู่เทิงเฮือน กูว่าข้อยย้ายอยู่
เข้าเฮือนบ่ เข้ามาเลย นี่ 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 เข้ามา
บางตกกระดูกบางล่มง่อยลงนะฮะ ล่มง่อยลงนะฮะ
บางคนทับไปเอาจะได้นั่นเดียว อะไร เออ
เอาเย็ดเอื้อยกูลูก
ไม่เนียมนะ
เออนางหันใจบ่ออกนะฮะ มึงเนี่ยตู้ผ่ากลมหัวอยู่ฮะ มาว่ากันไว้ ได้ไก่บ่ลูกบ่ เฮ็ดหยังนะ เวลาฮ้องแม่บ่นะ สั่นนะก็ฮ้องบ่บัด บ่ แม่จ้อยขึ้นมาบ่ บ่ลูก
ย่านเนี่ย ย่านเด้อล่ะเด้อ นั่นดึงเด้อ ดึงนั่นเด้อ ย่านเด้อ
ตกแล้วลูก ตกแล้ว
แม่อยากนั่ง
อยากนั่ง เอานั่งก็นั่งเอา
ที่ได้ไปตู้จริง ดาวหลับหน้านั่น บ่ได้เปียกจักเทื่อได้ เพียงหักขาแล้วพี่เราอะ ลุยน้ำเท่าไหร่ก็บ่เปียกเราอะ
มันฮ้อน
เราลึงเนี่ย เราใส่คู่ปี
เฮาจะได้เฮาใส่เสื้อแบบใส่ส่งนานา มันบ่ฮ้อนเลย แม่ปลดให้เอื้อหน้าในเขาหลอกดิน บัดเมื่อให้มันเอาจูสูง
เดี๋ยวท้องหน้าเลย
เด้อนางเด้อ บัดตูเมื่อเด้อ นี่ล่ะเด้อ
เอาเมื่อซิมเบิ่งตั้งเทื่อแม่ตัวอันไปหาหน่อไม้แม่ตัวเอามาเฮ็ดนะ
แม่อีน่าบ่จักคนดอกดินนะบ่จัก
ช่างเนาะมีนะ เบิ่งเขาก็ไปขายตลาดนัด โค่นโค่นอยู่แล้วนั่งขายใกล้นะ
เราก็เห็น
เสียงล่าเอาไปขายอยู่
เราก็เห็นเลยเนาะ อยู่ใช้ตู้แม่นบ่อันนี้
น่าสิกิบใหญ่แท้ บ่ใส่ก็กินเบิดอยู่หรอก
ผมง่วงอีกแล้ว แต่ว่ามันทันมาเบิด
เฮ็ดหยังน่ะ
เสื้อขนมปังแล้วมาเป็นบ้า มันบ่มีขนม
วัด วัด เออ พาใส่เกิบใหญ่สิไปเต้นนะวัด <laughs> ถุงเป้าซื่อๆ ลูกหล่ะ ถุงเป้าซื่อๆ โอ้ย มื้อนี้ก็แดดอีกแล้ว มื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าคือสิตกอยู่บ่จักมื้อนี้ คือเป็นครึ้มๆ อยู่มื้อนี้ ตกวันที่ 4 ฮอดวันที่ 6
มาเช็ดแม่นะ เห็นไหม นะเช็ดไม่ได้
ไผสิแกงเอื้อยลูก ไผสิแกงเอื้อยนา
อ๋อ นี่นะ
บัดไข่บ่าวบ่
อ้าว ดีกันบ่เฮ้ย
เออ ก็ไปตู้เลย ไปวัดเด้อ แม่ลงเกี่ยวข้าวก่อน
เย้ ว่าจะเล่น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 จ้า เล่นในนาเพหมดแล้ว
แดดพอแล้วบัดแดดจ้ะ
แค่นาเพ ว่าเห็ดเด้ แค่นาเพบ่ เออ
มา เอ้ยนาแล้วสิลงไปเกี่ยวข้าวอะไรบาดนี้ มาสิอยู่ไผบาดนี้ ยันนำลงไปพุ้นนะติ เอ้ยนาลงเนาะ
เวลาเขาได้พอเกี่ยวแล้วว่าบ่นะ
เนี่ย เออ พอเกี่ยว พบว่าเมื่อแดดพุ้น
ยันเราพังเมืองวิทย์ผลนี่ยะ
เออ
ยันเราพังเมือง
ยันพันออกพรรษาบ่ได้นะ
เออ พังเมือง
เขาแล้วพอเกี่ยวไอ้ของเขา
บ่ มัน
เขาปลาตาย
ผู้ใส่เอาข้าว ถุงข้าวนั้นนะ มีบ่
แม่เกี่ยวแม่ชาวบงเฮา มื้ออื่นนี่แหละเนาะ เอ้ย เป็นบ้าบ่ติเอ้ย
อันว่าเบิ่งแม่เฒ่าแล้วจนไปขายข้าวเตรียมเมี้ยนให้ไปบุญจุเฮือกันเพ่
เอ้ย เพิ่นมีข้าวขายเนาะ ตูนบ่ได้มีอะ เฮาก็นอนอยู่ในสอง
นี่รถโคนเข่ามุกมุมผู้เดียวติ โว้ยเนาะ แม่นแล้ว
ไม่ได้ ผมหามือยังสองสามมือนึง เอาเกี่ยวก็ได้ ผลกะจิตก ผลกะจิตกว่าสิได้พร้อม บ่เกี่ยว บ่เกี่ยวว่าสิ ตาย ตะกวมเนี่ยเป็นยัง
นี่เราเกี่ยวข้าวตัวโคนเข่ามุกมุมผู้เดียวติ
ปวดไปหาเที่ยว อยากกินอยากกระชื่อกินตัวมันฮ้อนแดด
แล้วก็บ่เห็นแล้ว
เนาะ
แล้วก็จะความมาดี
เลย ความไป จะความนะ แล้วก็จักพอเรา เออ
อร่อยมากเลยค่ะ
ไปไปสาปลาลุงเลยเนาะ จอยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อน ลงมาหาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันแหลดแล้วเนาะ ไป ไปแล้ว สบายดีเด้อ
แม่น